ตรัมเราจะบอกผู้ติดตามว่าคุณถ่ายทอดสดแล้ว
เย่ฝากบอกผู้ติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีนะครับทุกคน
สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีนะครับเช้าเออ
โอ้ยเนตศิลภพเนตศิลภพมา
คุณเอเสียภพโบกมือทักทายหน่อย นี่
นี่
<laughs> พี่เนททำอะไรอยู่ครับ
คิดถึง คิดถึงพี่แม็กหรือว่าน้องนัทครับ
น่าจะคิดถึงทั้งคู่ครับเฮียอี้คนเดียว
อ๋อ คิดถึงเฮียอี้คนเดียวเหรอ
<laughs> แต่วันนี้พี่คิงมีทำงานไหมครับ
อืมก็มาสวัสดีทุกคนก่อนดีกว่า
ใช่
สวัสดีครับทุกคน Hello everyone Good afternoon
Hello Good afternoon guys มี from Japan ด้วยเอ่อโอไฮโอ
yeah Ohio Ohio ใช่ไหม
เออคนนี้คนนี้พอกลางวันกลางวันแล้ว
こんにちは
คนนี้จีวา
こんにちは
Can't wait for you
คิดถึงมากคิดถึงมากมากเลยนะครับ
คิดถึงเหมือนกันครับ
ช่วงตอนบ่ายนี้ทำอะไรกันอยู่ ทำงานกันอยู่หรือเปล่าครับ ไหนใครแอบหัวหน้ามาดูไลฟ์พวกเราอยู่ <laughs> ตอนนี้
ไหน ขอดูคนขอดูมือคนอู้งานหน่อยครับ แต่วันนี้ผมสองคนไม่ได้อู้งานนะครับผม เพราะเรากำลังบอกได้ไหมครับว่าเวิร์กช็อปพวกเรากำลังเวิร์กช็อป
อืม ใช่ครับ
อย่างเต็มที่เพื่อที่จะเป็นเฮียอี้และคนเดียว
ครับ
ของทุกคนครับ
ใช่ แล้วก็ที่มาไลฟ์ในวันนี้นะ เพราะว่าเรามาเวิร์กช็อปกันนะ
ครับ
แล้วก็มาเจอกันนะครับแล้วก็
ใช่
เมื่อวันนี้ตอนเช้าด้วยก็มีการเล่นเทรนนะ แฮชแท็ก
ใช
หนึ่ง
่
เอ็ม teaser ดื้อเฮียแล้วนะครับผม แล้วก็
ดื้อเฮียดีเซอร์
ใช่ แล้วก็ก่อนหน้านี้มีอีกแฮชแท็กหนึ่งวันที่เรามาเวิร์กช็อปกัน
ใช่
วันแรก
อ่าแฮชแท็กดื้อเฮียเวิร์กช็อปเริ่มเลย
ใช
<laughs> ใช่ครับ
่
ก็ตอนที่เวิร์กช็อปอันนั้นเป็นเหมือนเหมือนเราไม่ได้มีการนัด
ครับ
train กันด้วยนะครับ แต่แบบเหมือนพอพี่กาล่าลงรูปแล้วแบบทุกคนก็แบบเหมือนฮึกเหิมไปกับพวกเราแบบรวมพลังมาเล่นเทรนแล้วก็แบบจนติดอันดับด้วยครับ
ใช่
ก็วันนี้นัดกับพี่แม็กก็อยากจะมาขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่วันนั้นเราช่วยๆกันนะครับอืม
ใช่ครับ ใช่ วันนั้น วันนั้น วันนั้นแบบพอเราเวิร์กช็อปเสร็จใช่ไหม แล้วเรากลับไปอ่ะ
อืม
ก็แบบกำลังจะอาบน้ำพักผ่อนเลยแบบ อุ้ย มีการเล่นแฮชแท็กกันด้วย แล้วก็แบบขึ้น
ใช่
ขึ้น ขึ้น ติดอันดับเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ติดอันดับแบบโอ้โหสูงด้วย
ใช่อันดับ แบบว่าโอ้โห ทุกคน ทุกคนรอแล้วก็คาดหวังกับการเวิร์กช็อปของดื้อเฮียนะ บอกเลยว่าทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ใช่ครับเฮียอี้พูดขนาดนี้นะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ใช่ แอบโดดงานมาดูแป๊บ
อืม
ดีมาก ใช่จ้ะหัวหน้าเห็นแล้วไม่ได้อู้นะ โอเคเรียกหัวหน้ามาดูด้วยกันเลย
อ๋อ แล้วหัวหน้าบอกว่าอะไรเหรอครับพอหัวหน้าเห็นแล้ว <laughs> อยากรู้อ่ะ
อืม
นี่ชอบคุณน้องนัทกับพี่แม็กด้วยนะที่ตั้งอ๋อขอบคุณน้องนัทกับพี่แม็กด้วยนะที่ตั้งใจกันมากๆเลย
ครับ ครับ
ขอบคุณครับ
เวิร์กช็อปวันนี้ขอให้ผ่านไปด้วยดีนะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ทุกคนด้วยทานข้าวเที่ยงกันหรือยังครับ
อืม
อืม
ถ้ายังไม่ทาน
นี่น้องนัทน่ารักนุ่มนิ่มมากนุ่มนิ่มมาก
เฮียอีจะ โอ้ย ขอบคุณครับน้องนัทนุ่มนิ่มนะครับแต่พี่แม็กนี่นี่เลย
อะไร
Dad Daddy Max
อ่า
Daddy Max again
<laughs> Daddy
อ่า Daddy
เวิร์กช็อปสู้ๆนะ ให้กำลังใจมาเยอะเลยขอบคุณนะครับ
อ่า
คิดถึงเหมือนกันเลย เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยไหมเออไม่ยังไม่เหนื่อยเลยครับพี่แม็กเหนื่อยยัง
ไม่เหนื่อยเพราะว่าเราสู้ตาย เหนื่อยเราสะกดไม่เป็น
ใช่ครับ อืมสนุกซะด้วยซ้ำเนาะ
จริงๆ ถ้าจะให้แม็กพิมพ์ว่าเหนื่อยนะแม็กพิมพ์ไม่ถูกนะครับ
เพราะว่า
เพราะว่าเราไม่เคยสะกดคำว่าเหนื่อย
โอ้ย
เวอร์ไหม
นึกว่านิ้วหักกด <laughs> มันพิมพ์ไม่ได้
<laughs> นี่ว่าอะไรมา
ไม่เวอร์ไม่เวอร์
ครับ
อืม
อืม ไม่เหนื่อยครับ
อืม
Baby Nut so lovely with his hair
<laughs> I think it's a bit messy right now.
ใช่ครับ
<laughs>
ตอนนี้พวกเราสองคนทรงผมค่อนข้างยุ่งนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะแบบรอตัดทีเดียว
ใช่ครับ ใช
เราจะลองไว้ยาวดูนะครับ
่
แล้วเดี๋ยวพอต้องตัดก็คือก็ต้องตัดให้เข้าทรงที่เราต้องต้องเป็นฮีอี้คนเดียวแล้ว ใช่ครับ
อืม
น้องนัทไม่เหนื่อยเพราะมีพี่แม็กจริงไหมครับ
อ่าจริงสิครับแหมนี่เขาบอกว่าคิดถึงพี่แม็กแบบตะโกน
ทำยังไงทำทำให้ดูหน่อย
ไม่ให้คิดถึงครับ <laughs> แล้วให้นัทคิดถึงได้คนเดียว
ถามได้ไหมน้องนัทเมื่อเช้าตื่นกี่โมงลูก เมื่อน้องคนเดียว
น้อง
น้องคนเดียว น้องคนเดียว
น้องคนเดียววันนี้
มีเรื่องที่จะแถลงครับ เรื่องที่จะเอาเมื่อเช้าตื่นกี่โมงลูก
อ๋อ ในเช้าคือ
นิดนึง
ประถ้าตื่นมาเล่นเทรนน่าจะสิบเอ็ดโมงกว่าครับผมแต่มันมีจังหวะที่แบบเหมือนตื่นมาแล้วแบบไม่รู้ทำไมไม่รู้ก็แล้วมันก็แบบนอนต่ออย่างเงี้ยครับแล้วก็สงสัยเมื่อวานเมื่อวานทำการบ้านหนักไปหน่อยครับ <laughs> แบบนี้ไม่ดูดุน้องนัทใช่ไหมครับที่
ไม่ดูเพราะว่าวันนี้เฮียอี้มาทำหน้าที่แทนแล้วครับ
ใช่นี่วันนี้เฮียอี้กับเช้าดื้อทุกคนรวมพลังกันไปจนถึงแบบเทรนอันดับหนึ่งเลยด้วยนี่แบบไม่ต้องมีน้องนัททุกคนก็จัดการได้พี่แม็กก็จัดการ
แต่ว่าต้องมีสิครับ
ต้องมีอยู่แล้วไม่
ให้แค่ครั้งเดียวนะ
ได้ครับ
ครั้งหน้าถ้าไม่ตื่นจะตามไปกดออด ตื่นตื่นตื่น้
ได ผมไม่ปล่อยพี่แม็กแบบต้องเหงาคนเดียวนะหรอกครับผม
โอเค
นางนัทมาจะนี่จะโดนทุบแล้วแต่มีพี่แม็กปกป้องหัวหน้าก็สู้ไม่ได้หรอก
<laughs>
ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ <laughs> อืม อืม
อืม
นี่มีคนบอกว่าพี่แม็กทำผมสีนี้แล้วดูเด็กลงเท่าน้องนัทเลยค่ะ
อุ้ยจริงเหรอครับแม็กจะไม่ตัดแล้วจะทำสีนี้ไว้ตลอดเลย <laughs> เด็กลงเกือบสิบปี
จริงตอนนี้พี่แม็กกับนัทนี่คือแบบเหมือนเป็นแบบคือดูแบบดูเด็กเหมือนกันแล้ว
<laughs> โอ้ย <laughs> แรงมาก
แบบสัญญากี่ครั้งแล้วอุ้ย ขออ่านชื่อนะครับคุณแพรวฝันหนึ่งหกคุณแรงมากเลยนะครับ <laughs> พี่แม็กอุ้ยพี่แม็กหล่อมากนี่พี่แม็กหล่ออันนี้เรื่องจริงครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เห็นก็อยู่ทุกวันก็รู้ว่าหล่อครับ
นี่
อืม
น้องนัทใส่เสื้อไดโนเสาร์ด้วยเหรอนี่
ใช่
คือมาถึงก็คือทักเลยนะว่าแบบอุ้ยน้องนัทวันนี้เสื้อน่ารักจัง
ในโน
นี่
<laughs> เอาใจหัวหน้าหัวหน้าด้อมเขาหน่อยครับผมอืม
อืม เนี่ย เด็กเขามีวิธีเอาตัวรอดของเขาครับ
อืม
<laughs>
อืม
อืมแอบหนีงานมาดูไลฟ์แหละ โอเค เรามาดูไลฟ์กัน เรามาไลฟ์กันอีกสักแป๊บหนึ่ง
อืม
นะครับมาให้มาขอบคุณทุกคนนะครับ ว่าวันนี้เรารวมพลอย่างที่บอกเมื่อวานเลยมารวมพลกันวันนี้ขึ้นที่หนึ่งเลยนะครับผม
ใช่ครับ
แล้วก็วันแฮชแท็กวันเวิร์กช็อปวันแรกด้วยนะครับ
เวิร์กช็อปด้วยขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ใช่แล้วก็จะมาบอกทุกคนว่าพวกเราตั้งใจกันเวิร์กช็อปกันสุดๆเลยนะ
ใช่
ช่วงนี้ก็แบบเวิร์กช็อปกันเข้มข้น
อ
ขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ืมใช่ครับ
ก็จะทำให้ทำให้คนผิดหวังนะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ
จะบอกเลยว่ากำลังใจจากทุกคนนะครับผมมาถึงพวกเราแน่นอนแล้วก็แบบว่าทำให้พวกเรามีแรงใจมีพลังในการเวิร์กช็อปสุดๆไปเลยครับผม
ครับผม เสื้อน่ารักหรือคนใส่น่ารักครับ น่ารักทั้งคู่ครับ
อื
อื
ม
ม
ถ้าบอกน่ารักคนเดียว ก็
ถ้าเขาจะไม่ไม่บอกว่าน่ารักคนเดียวจะบอกว่าคนเดียวน่ารักมากกว่า
โอ้ย พี่แม็ก
<laughs> อะไร
ไอเนี่ย
นะ พร้อมอยู่หลังเฮียอี้แล้วเฮียอี้เจ็บนะครับ เห็นไหมว่าเฮียอี้เข้าเฝือกแล้วก็มีแผลที่โรงพยาบาล
อืม
เห็นใครเห็นรูปใน ทวิตเตอร์ แล้วเห็นแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วครับบอก
โอเค ครับ
คิดว่าทุกคนน่าจะแบบเหมือนเห็นรูปนั้นแล้วน่าจะแบบว่าแบบ เหมือนแบบตื่นตาตื่นใจกับกับตัวไพลอตที่เราจะปล่อยเร็วๆนี้ด้วยครับผม
อืม ครับผม
อืม
นัดอย่าเสยผมเสยใจพี่ไปด้วย <laughs> นะเสยผมบ้าง <laughs> ครับ
ผมน้องนะมันปิดตา น้องเลยต้องเสยให้มันแบบมองชัดครับ
โอเคครับ ก็วันนี้เรามาเวิร์กช็อปกันเนอะแล้วก็มาไลฟ์ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่มาช่วยกันเล่นเทรนนะครับผมให้ขึ้นอันดับหนึ่งมาเลยนะครับ
ใช่ ได้ครับ
วันนี้แล้วก็ ให้กำลังใจพวกเราชาวดื้อเฮียด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราไปเวิร์กช็อปกันต่อเพราะว่ายังเหลือเวลาเวิร์กช็อปอีก
อืม เยอะอันนี้เราก็เหมือนแอบอู้เหมือนกัน
เลยเยอะเลย ครับ <laughs> ครับ
ทั้งคนที่หนีงานมาอู้อันนี้เราก็อู้มาขอบคุณทุกคนเหมือนกันนะครับผม
ใช่ ครับแล้วจะมาไลฟ์บ่อยๆนะครับ ทุกคนจะได้หายคิดถึงพวกเรา
อืม
เฮียฮี้คนข้างแก่การแขนหักแรงมากนะครับ
เดี๋ยวมีอีก <laughs> เดี๋ยวมีคอมเมนต์อีกสัญญาแล้วนะ
กี่ครั้งแล้วนะ
แล้ว อีก
แต่ว่าครั้งหน้าต้องตื่นนะครับ
ครับ ตื่นแน่นอนครับผม
ถ้าไม่ตื่นต้องมีบทลงโทษให้กับน้องนันแล้วนะครับผม
ถ้าไม่ตื่นพี่แม็กก็แค่มาปลุกน้องนัทครับ ง่ายๆไปครับ
โอเค ทุกคนไปแล้วนะครับ บ๊ายบายเดี๋ยวคุยกันใหม่
บ๊ายบายนะคร
บ๊ายบาย
ับ ขอบคุณชาวดื้อทุกคนมากเลยนะ
Love you ครับ
นี่ส่งหัวใจ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบายชาวดื้อบ๊ายบายชาวฮาร์ดิสทุกคนนะครับ love you นะจุ๊บจุ๊บ